16 ใช่ไหมฮะ
126 นี้ได้จากข้าวคลุกอันนี้
ต่อหนึ่งลูกนะ อ่า ครับ
30 กรัมนะครับ
ข้าวคลุก30 กรัม
น้องดูดีๆนะไม่แข่งมาสเตอร์เชฟนะ
นี่ครับ โอ้นี่ลักษณะเหมือนแข่งรายการ
ข้าวคลุก 30 กรัมและ
ทำอาหาร
ทูน่าคลุกมายองเนสและไข่ต้ม 20 กรัมนะครับ
ครับผม อันนี้คือทูน่า
โอ้โหมือแม่นมากนะครับ
mix กับตัวมายองเนสใช่ไหมฮะ
ตอนแรก 30 20 นะ
ครับเป็น50แล้วนะตอนนี้
หอมเจียวอันนี้เสริมกลิ่นแล้วก็เพิ่มความกรุบกรอบเพราะว่าเวลานักกีฬากินอะไรเรารู้สึกฟินอ่ะ
อืม อ่า
มันบางทีมันมี texture เดียว
มันต้องมี texture เนาะ
เราบางทีเรากินอะไรนะแซนด์วิชหรือกล้วยหอมมันนุ่มไปหมดใช่ไหม
อืม ครับ
นักกีฬาเราก็ต้องการอะไรที่มันกรอบๆบ้างอร่อยบ้าง
เออแบบกลับไปแบบกรุบกรุบอะไรแบบนี้มี
หอมเจียว
texture เพิ่มความสนุกในการทาน
แล้วแต่ชอบ หอมเจียวไหม เราไม่ชอบหนูไม่ชอบงั้นพี่เอาออก
อ่าครับ อ่ะ ไม่ <laughs> เป็นไรอันนี้ทำเป็นของเชฟก็ได้ฮะแล้วเดี๋ยวพอสองคนนี้ลงมือทำก็
แล้วแต่
adapt ได้
ได้
ครับ
ดูนะแค่3อย่างนี้แล้วคลุกด้วยช้อนแต่ถ้าใครใช้มือก็กีตาร์จะใช้มือใช่ไหม
อ่า
กีตาร์ใช้มือคลุกให้เข้ากันนะครับแล้วตัวมายองเนสมันจะทำให้ข้าวกับ
อือหือ
ทุกองค์ประกอบ
ครับหอมจงหอมเจียว
เกาะติดกัน
มันก็จะเกาะกันเนาะ
ใช่
อ๋อ
นะครับ
นี่ อ่ะเอาละ
พอคลุกเสร็จอย่างนี้ปุ๊บนะครับใช้ขอบถ้วยเนี่ยพยายามกด
ครับ
ทำให้ rice ball เนี่ยมันติดกัน
อ่าฮะ
แต่บางทีเนี่ยจะใช้มือจะสะดวกที่สุด
อืม
สมมติผมใช้มือให้ดู
โอเคได้ครับเชฟตักครับ
เปล่าถุงมือหมด
เอาละฮะ
กีตาร์ฝากปั้นให้พี่
นี่งั้นน้องกีตาร์ลองเลยน้องกีตาร์ลองเลย
เอาเลย เอาในช้อนมือก่อน
ลองนะครับ อ่า นี่ครับลองเลยฮะ
ปั้นกลมๆเลยกลมบีบแน่นนิดนึง ได้เลยครับมือเลยครับ
ปึ๊บ ปึ๊บนี่
โอ้ได้แล้ว
เราก็ปั้นแบบให้กลมๆแค่นั้น
พอได้ก้อนกลมแบบนี้นะ
ครับ
ให้ โรย สาหร่ายโนรินะครับสาหร่ายโนรินี่เป็นแหล่งของแร่ธาตุแล้วก็สาห้ร่ายเป็นพืชที่อยู่ในทะเลมีโอเมก้า
อ่าฮะ โอ ครับ
3 สูงเช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้น
อืม โรยลงไป
rice ball เนี่ยครับมีทั้งไขมันชนิดดีคาร์โบไฮเดรตแล้วก็โปรตีนที่ย่อยง่ายเพราะอย่าลืมว่า
ครับ
rice ball เนี่ยเราต้องกินก่อนออกกำลังกาย1 ชั่วโมงเพื่อดูดซึมถ้าบางทีเราไปกินอกไก่กินหมูกินเนื้อโปรตีนเหล่านั้นก็จะย่อย4 ชั่วโมง
หนึ่งชั่วโมง อืม 4 ชั่วโมง
แต่ปลาเป็นโปรตีนที่ย่อยง่ายนะครับปลาทูน่า
ครับ อ่าฮะ
บางทีเนี่ยชั่วโมงกว่าๆก็ย่อยได้เรียบร้อยแล้วนะครับ
ครับผม
พอเอาโนริลงไปเสร็จแล้วก็จะได้
อุ๊ยสีสวยเลย
rice ball 1 ลูก50 กรัม 126 กิโลแคลเรียบร้อยแล้ว1ลูกแล้วก็พกไปไหนก็ได้ครับและที่สำคัญคือไม่บู
ครับ อืม อื ม อ๋อ
ดง่าย
ครับผม
ไม่บูดง่ายเพราะอะไร ปกติข้าวเนี่ยครับสมมติเราปั้นไป แล้วสมมติเราทำตอนเที่ยงอยู่ที่บ้านใช่ไหมเราจะแข่ง
อืม
3-4 โมงบางทีอ่ะพอจะกินอย่างเงี้ยครับมันมีกลิ่นแปลกๆเพราะข้าวมันอยู่อุณหภูมิห้องได้ความจริงไม่เกิน2
อืมอืม
ชั่วโมงนะเพราะมันมีเชื้อแต่ด้วยความที่สูตรเนี่ยพิเศษ
อืม ครับ
เรามีมายองเนสซึ่งในมายองเนสมันมีกรดน้ำส้มสายชูมันทำหน้าที่เป็นตัวถนอมอาหารได้
อืม อ๋อเหรอ
เพราะฉะนั้นสูตรนี้คิดมาเพื่อนักกีฬาโดยเฉพาะ
อ๋อ ครับผม
สารอาหารครบราคาถูกทำง่ายแล้วก็เก็บได้นาน
อ่าฮะ ครับ
ครับ
เอาล่ะอันนี้ก็คือเสร็จเรียบร้อยหนึ่งลูก
ทีนี้
ใช่ไหมฮะเอาล่ะดูจากสายตาของน้องบีแล้วก็นะครับน้องกีตาร์
โอ้เอาเลยครับ
แบบ เชฟพักเมื่อไหร่หนูจะได้ทำบ้างหนูอยากทำแล้วหนูพร้อมสุดๆใช่ไหมฮะ
บีก่อนเลยเอาเลยครับ
อามา งั้นต้องทำตามทีละคนใช่ไหมฮะหรือไงครับเพราะว่าต้องมีการ
ใช่มีทำทีละคน
ต้องตวงด้วย
ทีละคนแล้วกัน
โอเคงั้นที่มาที่น้องบีก่อน
คนละลูกก็พอครับอันนี้กี่กรัมนะ
อ่า
30โอเคง่ายมากนะครับ
เราเปลี่ยนจากชามเป็นครกไหมฮะจะถนัดขึ้นไหมฮะไม่นะฮะไม่มีผลเนาะ <laughs> โอเค
เดี๋ยวนะตะกี้ใส่ลงไปอย่าลืมแทตาชั่งนะครับ
ครับ อ๋อ
กดศูนย์ก่อนเนาะกดศูนย์ก่อนไม่งั้นเดี๋ยวน้ำหนักงงกดศูนย์นี่ปุ่มนี้เลยครับ
เดี๋ยวนะ อ๋อ เพราะงั้นน้ำหนักเมื่อสักครู่มันจะไปต่อเนื่องจากของเชฟทัก
บีกดศูนย์โอเค แล้วลงเลยเห็นไหมพอเป็นศูนย์แล้วมันจะได้น้ำหนักที่เป๊ะนะครับ
อ่ะ ครับเท่าไหร่นะจำได้ไหมเชฟบี น้องบีครับเชฟบีแล้วตอนนี้
30
30โอ้โหนี่แม่นยำนะ
เกินนิดหน่อยบวกลบหนึ่งได้ครับโอเคเก่งมากครับแล้วก็ทูน่าเท่าไหร่เอ่ย
ถัดมาทูน่ามายองเนส20 กรัมโอ้โห แม่นยำมากแม่นยำมาก นะฮะ
อีก4 กรัม
ปึ๊บ
ทีนี้ตาชั่งเสร็จแล้ว
ครับ
จะได้ตาน้องกีตาร์แล้วทีนี้บีเอาอันนี้ผสมเองได้เลยถ้าไม่ชอบใส่น้อย
ใส่หอมเจียว
ใส่นิดเดียวไม่ใส่เลยก็ได้ ไม่ใส่เลยก็ได้อ่ะกีตาร์เอาเลยครับ
ครับถัดมาที่น้องกีตาร์บ้างเชฟทักก็มีคำถามครับแล้วถ้าสมมติที่บ้านไม่มีตาชั่งฮะเราจะกะด้วยสายตาหรือว่ากะปริมาณยังไงครับ
ใช้ช้อนตวงครับน้องๆทุกคนช้อนตวงที่มันเป็น พวงๆอะครับมี1ช้อนโต๊ะ1 ช้อนชาอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ ครับ
30 กรัมอะมันจะประมาณ2ช้อนโต๊ะ แบบ
30 กรัมเท่ากับ2 ช้อนโต๊ะ
2ช้อนโต๊ะแบบเกลี่ยให้มันเสมอ1ช้อนโต๊ะอะครับ
เสมอช้อนเนาะไม่เอาพูนไม่เอาพูน
2ช้อนโต๊ะ ไม่เอาพูนแล้วทูน่า20
โอเค
กรัมก็ประมาณ1ช้อนโต๊ะพูนนิดๆได้ก็คือ2ต่อ1พูดง่าย
ครับผม อ่าฮะ
นะครับ
โอเค
ได้เลยครับ บีบอกว่าไม่ใช้ถุงมือละมือละครับ
เอาละ ครับเห็นไหมสุดท้ายกลับมาที่มือดีกว่าเนาะ มันไม่เป็นก้อนเนาะอ๋ออย่างนี้ถนัดกว่านะฮะนี่ปั้น
ไม่เป็นก้อนให้ พอเริ่มเป็นกลมๆก็ลงโนริได้เลย
อันนี้ ครับ นี่ทักษะเรียกว่ามือปั้นข้าวเหนียวอันดับหนึ่งนะฮะ <laughs> ถนัดเลยพอจังหวะปั้นนี่โอ้โหดูแบบดูคล่องแคล่วเลยนะฮะใช่ไหมน้องบี ใช่ไหมครับ สุดยอดครับ
เนี่ยครับแล้วก็นี่โนริโรยแล้วคลุกอีกรอบเดี๋ยวมันจะเกาะนะครับ ใช่แล้วครับ
ครับ
มันจะให้กลิ่นไอความเป็นญี่ปุ่นหน่อยมันจะมีความอยากอาหารมากขึ้นนั่นแหละครับลุยเลย
อ่า ครับ อืม
นั่นแหละครับ เดี๋ยวมันกระจายต่อเองนะครับ
โอเค ครับ น้องกีตาร์นะครับเป็นไงบ้างหอมเจียวเราชอบทานไหม
เออไม่ค่อยค่ะ
อ๋อไม่ค่อยเหรอครับอ๋อก็ไม่เป็นไร
เพราะมันเป็นของทอดไงพี่อาร์ต
เออเป็นไปได้ใช่ไหมเพราะเป็นของทอดหรือเปล่า
มันเป็นของทอด ใช่
หรืออาจจะไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ใช่ไหม
ไม่ค่อยชอบกระเทียมเจียวนะ
อ๋อ ครับผม
นี่น้องบีของเราครับ รู้เลยว่าชอบสาหร่ายโนรินะครับ
โอ้โห สุดยอดครับ
นะครับ
นี่
อยากรบกวน
นะครับเอาหน่อยฮะ จานนะครับได้เลยครับนี่โอ้โหนี่น้องบีนี่ชอบใส่สาหร่ายชอบทานโนริสาหร่ายใช่ไหมฮะ ชอบเลยใช่ไหมครับ อ่า โอ้ยอย่างที่เชฟบอกเมื่อสักครู่ กระตุ้นความอยากอาหารด้วยใช่ไหมฮะตัวโนริสาหร่าย ได้ครับ อ่ะ โอ้ยมันสวยมากเลยน้องกีตาร์
อีกตัวที่กระตุ้นความอยากอาหารที่หลายคนไม่ทราบนะ
เออ อืมอืม
คือบางทีเวลาเรากินอาหารแบบมันเราต้องกินเยอะเพราะโค้ชบอกให้กินอย่างเงี้ยแต่เรากินได้ไม่ไหวเพราะว่ามันจุกหรือว่ามันเหนื่อยอะไรอย่างเงี้ยครับอีกตัวหนึ่งที่เขาพบว่าสามารถกระตุ้นการอยากอาหารได้คือตัวกลูตาเมตซึ่งเป็นองค์ประกอบหลักในอายิโนโมโตะเกือบทุกตัวนะครับกรดอะมิโนกลูตาเมต
อืม ครับ โอ้ อือฮึ
ก็คือตัว MSG นั่นแหละครับ
อือฮึ
กลูตาเมตพอมันลงไปที่กระเพาะมันจะกระตุ้นฮอร์โมนหิว
ครับ อ๋อ
ตัวที่เรียกว่าเกรลิน
อืม
เราจะรู้สึกกินแล้ว happy ขึ้นเพราะมันกินได้เรื่อยๆนะมันจะช่วยทำให้แคลอรี่ที่เรากินเข้าไปอ่ะพอดีหรือพอ
ครับ อืม ครับผมเอาแล้วครับ
อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ
แต่ถัดมาด้านนี้น้องกีตาร์ของเราก็ทำเสร็จแล้วนะครับ
เดี๋ยวพี่ช่วยจัดจานนะครับ
เดี๋ยวนะครับแต่แรกก็น้องบีใส่สาหร่ายเยอะแล้วนะฮะมาดูที่น้องกีตาร์
นี่อย่างนี้นะ
เหมือนเป็นช็อกโกบอลแล้วนะครับตอนนี้ <laughs> โอ้โห
เราจะโรยหอมเจียวนิดนึงเป็นท็อปปิ้งสมมุติจะจัดจานนะครับแต่ความจริง
ครับ
ไม่เพราะว่าปกติก็ไม่ได้จัดจานอยู่แล้วเนาะสมมุติว่าเราไปออกกำลังกายแต่นี้เพื่อความสวยงามนะครับ
อือฮึ อ่า นี่
เล็กน้อยเล็กน้อย
ใส่หอมเจียวบริเวณด้านข้างนะครับเพื่อความสวยงาม
เนี่ยครับ Powerball 1 เสิร์ฟนะครับก็คือประมาณ 2-3 ลูกนะครับจะให้พลังงานประมาณ
อืม
300-400 กิโลแคล
ครับ
ดังนั้นระหว่างมื้อถ้าเราอยากได้พลังงานประมาณ200 กิโลแคลเพื่อเสริมให้ทั้งวันเนี่ยเราได้พลังงานถึง 3,000 ถึง 3,500 ในกรณีที่เรากินอาหารมื้อหลักไม่พอนะครับ ครั้งหนึ่งควรกินประมาณ2ลูก
อืม
จะอยู่ท้องกำลังดีจนถึงระยะเวลาการแข่งเลย
ครับผม
นะครับแล้วมันย่อยง่ายไม่จุก
อือฮึอ่า
นะครับผมวิตามินคาร์โบไฮเดรตโปรตีนไขมันเกลือแร่ค่อนข้างครบสำหรับตัว
ครบเลยทีเดียว
อะไรนะ
Powerball
Powerball ของเรานะครับ
ครับผม เอาละครับเสร็จเรียบร้อยครับขอเสียงปรบมือด้วยนะครับนี่ฝีมือของเชฟพัทนะน้องบีแล้วก็น้องกีตาร์ของเรานี่นะครับเดี๋ยวเรา นำใส่กล่องนี้นะฮะอันนี้คืออ๋อเป็นตัวอย่างนะครับที่วันนี้พี่ๆสื่อมวลชนแล้วก็ทุกท่านที่มาก็จะได้ รับด้วยนะฮะแบบนี้เลยข้างในจะมี4ลูกเนาะสำหรับตัว Snack Box ที่เราเตรียมไว้ให้ อ๋อใช่เดี๋ยวต้องลองชิมดูก่อน
มา
ดีนะครับ
อันนี้ถ่ายรูปยัง
ทำไมสีหน้าดูหวั่นใจนะฮะแต่บอกให้ลองชิม
อ่ะเอาครับ
<laughs> เราต้องภูมิใจนะฮะเป็นฝีมือเราด้วยแล้วก็เรื่องของพลังงานต่างๆนี่คือครบถ้วนเลย
จำลูกได้ไหมของใครเป็นของใครโอ้จำได้ด้วย
พี่อาจำได้ น้องกีตาร์ฝั่งนี้ใช่ไหม
อันนี้ของกีตาร์ใช่ไหม
ใช่
โอ้ตอนแรกคิดว่า charcoal ball
เออจริง โอ้โห
โนริเยอะเอาเลยครับลองตักกินได้เลย
โนรู้เยอะมากอ่ะลองดูลองดูลองชิมของฝีมือตัวเองก่อน นี่ฮะ
แต่ความจริงวัตถุประสงค์ของ power ball คือพอเป็นลูกอ่ะเราใช้มือหยิบกินได้
ครับ
อันนี้เพื่อนน้องพูดแล้วอ่ะกินเลยเป็นไงครับฝีมือตัวเอง
นี่เป็นไงบ้างครับโอ้โห
อร่อยไหมครับ
อร่อยไหมอร่อยไหม น้องบีน้องบีรู้สึกไงบ้าง
เชื่อ
อร่อยค่ะกลมกล่อม
กลมกล่อม
รสชาติเป็นไงหวานเค็ม
อร่อย
แบบมันอูมามิค่ะ
เฮ้ยอยู่เป็น
อูมามิ
เฮ้ยพออย่างที่บอกพอมันอูมามิเราจะอยากกินอีกคำใช่ไหม
เนาะ
เนี่ยเพราะว่าตอนนี้ฮอร์โมนเกรลินมันหลั่งเพราะอย่างที่พี่บอกกลูตาเมตพอมันไปกระตุ้นที่ลิ้นน่ะเราอยากกินต่อนะครับเราจะรู้สึก happy นะครับ
ครับผมนี่
มันคือฮอร์โมนแห่งความสุข
อ่ะน้องกีตาร์บ้างนะฮะเป็นไงบ้างครับ
อร่อยค่ะ แบบว่า แบบมันดูลงตัวทุกอย่างเลย
โอ้
อืม
ดีใจครับ
texture เป็นไงบ้างพอแบบตอนกัดตอนเคี้ยวมันมีความรู้สึกไงบ้างฮะ
ก็ได้หลาย texture เลยค่ะแบบว่ามีทั้งความกรอบของหอมเจียวค่ะ มันเลยทำให้แบบว่าอยากกินอีก
นะครับเมนูเนี้ย
ก็ตรงที่เชฟพักพูดเลยนะขอเสียงปรบมือด้วยนะครับแบบนั้นอร่อยแล้วก็ที่สำคัญทำง่ายมากทำง่ายพกสะดวกด้วย
กินแล้วอยาก ใช่ครับมันเมนูเนี้ยเอาจริงขอสรุปอีกทีหนึ่งครบทุกอย่างนะครับพลังงานและธาตุสารอาหารต้นทุนต่ำทำง่ายพกไปไม่บูดง่ายสามารถอยู่ได้จนถึงแล้วก่อนเราแข่งกีฬาเลยนะครับเพราะฉะนั้น
นะฮะ ครับ ครับผม
perfect
ใช่แล้วครับนี่ก็คือ Winning News ของเรานะครับกับ Powerball โอเคครับเสร็จเรียบร้อยนะครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
ก็ต้องขอบคุณด้วยนะครับสำหรับน้องกีตาร์และก็น้องบีของเรานะครับปรบมือกับทั้งสองท่านด้วยครับ ขอบคุณนะครับรวมถึงขอบคุณเชฟพักของเราด้วยนะครับผมขอบคุณมากนะครับเดี๋ยวผมเริ่มถ่ายรูปก่อนนะฮะทั้งสามท่านเลยเนาะอันนี้กับผลงาน ตัวเองเหรอฮะแต่ว่าตักไปแล้วนะพี่ได้เนาะ นิดหน่อยเนาะโอเคไม่เป็นไรฮะครับ ได้ นี่ นะครับก็เป็นหนึ่งในเมนู Winning News ของเราที่มาแนะนำให้กับทุกท่านนะครับได้รู้จักกันด้วยนะครับซึ่งข้างนอกเรามีบูธ DIY นะ DIY Powerball Station นะฮะเผื่อใครสนใจอยากลองทำแบบน้องบีน้องกีตาร์ก็สามารถไปลองทำกันได้เลยนะวันนี้มี2รสชาตินะครับแล้วก็คือรสพะโล้ครับแล้วก็รวมถึงลาบที่เป็นทูน่าด้วย มองกล้องตรงกลางเลย นี่น้องบีบอกว่าต่อจากนี้จะไม่กินแล้วนะขนมปังกับกล้วยเลิกแล้วนะฮะ <laughs> ยังกินได้อยู่นะครับสลับได้นะฮะแต่ที่สำคัญครับเราจะอูมามิมากนี่ โอเค เอาวิดีโอหน่อยครับ นี่ขยับเล็กน้อย นะฮะ สวยงามอร่อยมากอูมามิไหมอูมามิ นะครับเรียบร้อยครับผมขอเสียงปรบมือหนึ่งครั้งครับขอบคุณทั้งสามท่านด้วยนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณน้องกีตาร์ครับขอบคุณน้องบีครับขอบคุณเชฟแท็กด้วยนะครับก็เรียบร้อยแล้วนะฮะสำหรับการสาธิตรังสรรค์เมนู Powerball นะครับเพราะฉะนั้นใครที่สน